สวัสดีครับพี่น้องผม มาอีกแล้วคลิปหนึ่งครับ มหายศพาเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องผม เช้ามื้อนี้นะครับของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ครับพี่น้องผม อยู่กับมหายศพาเที่ยวครับพิกัด อยู่ในรีสอร์ทนะครับ บ้านพักเขาค้อวิลเลจอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับสิพาพี่น้องไปเบิง ไปชมบรรยากาศภายในรีสอร์ท ที่มหายศนะครับ นอนค้างคืนเมื่อคืนนี้นะครับ บรรยากาศสิเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ นี่คือบริเวณนะครับ บริเวณ รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทเขาค้อ สถานที่ก็บ่ค่อยกว้างขวางครับ ไม่ค่อยกว้างขวาง แต่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศหน่อยๆของ บ้านพักครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ บ้านเขาค้อวิลเลจนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากมา เที่ยวหาที่พักก็มาได้นะครับ ตามสะดวกมีบ้านเล็กบ้านใหญ่ คำว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็คือ บ้านขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพักได้ ครับ แล้วก็เป็นแบบ บ้านแบบเต็นท์นะครับ เป็นกระโจมนี่นะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ มีหลาก สีสันหลากบรรยากาศนะครับพี่น้อง ไกลลูกหูลูกตาก็ยังเป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขานะครับ บริเวณ ที่ผม ที่เห็นเป็น ภูเขาล่างๆนั่นคือ เย็นเช้านี้นะครับจะไปนะครับ บริเวณจุดชมวิวนะครับ กังหันลม ครับ จุดชมวิวกังหันลมไปพี่น้องผม ไปครับ มหายศพาเที่ยวครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ บ้านต่างๆนะครับ ภายในรีสอร์ทเขาค้อรีสอร์ทวิลเลจนะครับ หลังจากออกมาจากแคมป์สน นะครับ ออกมาจากวัดผาซ่อนแก้ว ระยะทางกับประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ อันนี้เป็นแบบกระโจมนะครับ เป็นแบบกระโจม นี่ นะครับ จุดเช็คอิน จุดเช็คเอาท์นะครับ นี่นะครับ จะอยู่แบบกระโจมนี่ก็อยู่ได้ครับ อยู่ได้ นะครับ หรือจะอยู่เป็นหลังนะครับ มาเป็นครอบครัว มาเป็นคณะนะครับ มาเป็นคณะ ก็ ใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ บ้านเขาค้อวิลเลจนะครับ ก็จะอยู่ เนินเขานะครับ อยู่เนินเขาก็ส่ำว่าอยู่เทิง เทือกเขาเพชรบูรณ์หนึ่งครับ แต่ว่ามันเป็นที่ราบนะครับ ที่ราบเชิงเขา นะครับ ที่ราบระหว่างหุบเขานะครับ การอยู่ ก็สิค่อยลงครับ ไปพี่น้องผมไปนำกันนะครับ อันนี้คือ พาหนะคู่ใจที่นำพวกเรามาสู่ จังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้คือกระโจมนะครับ มหายศพักอยู่กระโจมนี่นะครับ พักอยู่กระโจมนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ร้อนหลายครับ มาเช็คอินเข้า ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ อากาศค่อนข้างร้อน แต่พอ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มหนาวครับพี่น้อง เริ่มหนาว แอร์ก็บ่เปิด พัดลมบ่เปิดนะครับ หมอกลงครับ หมอกลง หมอกลงครับ อันนี้คือบรรยากาศ ภายในวิลเลจ นะครับ เขาค้อวิลเลจ มีบ้านเป็นหลังก็มีครับพี่น้อง บ้านเป็นหลัง ชอบแบบไหนสไตล์อะไร บ้านเป็นหลังครับ บ้านเป็นหลังแล้วก็มี ตากอากาศนะครับ มีหม่องจุดชมวิวขึ้นไปเบิ่ง นะครับ มีจุดชมวิวหม่องขึ้นไปเบิ่ง บรรยากาศสวยๆ พี่น้องผมไปนำกันครับ หรือว่าเป็นที่พักแบบนี้ครับพาไปเบิ่งนำกันครับ ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้เมืองหนาวบ่นี่ ดอกไม้เมืองหนาว ดอกไม้เมืองหนาว ดอกไม้สวยครับ อันนี้บ่แม่นดอกไม้เมืองหนาวครับ อันนี้ดอกกระดาษ เอา นี่ เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปของการชม วิลเลจนะครับ เป็นแบบวิลเลจ วิลเลจ เป็นแบบวิลเลจ วิลเลจนะครับ ชมนำกันครับพี่น้องผม กะพื้นที่เพิ่น เป็นแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แบบยาวๆนะครับ ปากทางอาจจะบ่กว้างนะครับ ออกทางกว้าง นี่ ไปชมบรรยากาศ มีดอกไม้สวยงาม ดอกไม้ โอ้ บ้านสวยครับพี่น้อง บ้านสวยงาม นี่ดอกไม้กำลังขึ้นครับ ดอกไม้เมืองหนาว โอ้ สวยสวยสวย ดอกไม้เมืองหนาวสวยงาม นี่ สัญลักษณ์กังหันลม กังหันลม บ้านแบบทุกสไตล์นะครับ ทรงยุโรป ทรงอังกฤษ ทรงอเมริกา นะครับ เลือกสรรได้ครับ หลากหลายที่พัก พี่น้องเข้าไปชมได้ เข้าไปชมได้ ไปนำกันอีกครับ ไปนำกันอีก ไปด้วยกันอีก เป็นที่พักนะครับ กังหันส้ม บ้านเขาค้อวิลเลจ อากาศหนาว อยู่ใกล้กับกังหันลมครับนี่ บนเขาก็มี ที่ก็มีกังหันลม ชมบรรยากาศ บ้านพัก บ้าน แล้วก็ห้องจัดเลี้ยงนะครับ อันนี้ห้องจัดเลี้ยง ทางพี้มีเพิ่นมาจองที่พักนะครับ มาในครอบครัว มาในครอบครัว ก็สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะ พี่น้องผมมาเรื่อยๆครับ มาชมบรรยากาศ มาชมบ้านสวยๆ บ้านเขาค้อวิลเลจนะครับ นี่ อันนี้ราคากะสิแตกต่างกันไปครับ นี่ กังหันแดง ทอแสงตะวันนะครับ โอ้ สวยครับ สวย โอ้ย ไปสร้างอยู่ทุ่งนาเจ้าของเด้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งรูปแบบไว้ครับ เบิ่งรูปแบบไว้ บัดถ้าได้ไปสร้างอยู่ทุ่งนาเจ้าของอยู่ผู้เดียว โอ้ งามดีเว้ย งามดี งามดี อ่ะ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อันนี้มีร้านกาแฟสดนะครับ ประชาสัมพันธ์เคาน์เตอร์ ติดต่อสอบถามบ้านเขาค้อ บ้านเขาค้อวิลเลจ บ้านส้มหวาน การตั้งชื่อนะครับ บ้านส้มกับส้มอีหลีนะครับ ส้มกับส้มอีหลีสีแสด อันนี้คือข้างหน้าปากทางเข้ามาครับ ปากทางเข้ามานะครับ ปากทางเข้ามาบ้านเขาค้อวิลเลจ ปากทางเข้ามา คืออาณาบริเวณ อาณาบริเวณ มีหมอกอยู่ครับ หมอก มีหมอกลงนะครับ หมอกลง เช้าๆ นี้บรรยากาศอาจจะไม่สามารถที่จะเห็นวิวธรรมชาตินะครับ สวยงาม แต่มันไม่ชัดนะครับ เพราะว่าปกคลุมด้วยหมอกต่างๆ ครับ เอาละครับพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับคลิปข้างหน้าของช่องยูทูบมหายศพาเที่ยว ฝากนำเด้อครับพี่น้อง ฝากนำแน่นะครับ ฝากนำแน่ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้มีกำลังใจในการทำคลิป เพื่อนำเสนอสาระดีๆ กับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ